การนำสินค้าลง ตรวจนับสินค้าหลังนำสินค้าลง นำสินค้าลงให้ลูกค้าตามใบโหลด และตรวจสภาพสินค้าก่อนนำส่งทุกครั้ง ทำการตรวจสอบสินค้าพร้อมลูกค้าตามหน้าอินวอยซ์หรือตั๋วส่งต่อ หากร้านไหนต้องแยกตาม พี โอ ต้องทำการแยกให้ลูกค้าด้วย การจัดเรียงสินค้าให้ลูกค้าเป็นระเบียบ แยกประเภท แยกสินค้าให้ง่ายต่อการตรวจสอบ และจะต้องไม่นำสินค้ามาก การจัดเรียงสินค้าให้ลูกค้าเป็นระเบียบ แยกประเภท การจัดเรียง การจัดเรียงสินค้าให้ลูกค้าเป็นระเบียบ แยกประเภทสินค้าให้ง่ายต่อการตรวจสอบ และจะต้องไม่นำสินค้ามีน้ำหนักมากทับสินค้าที่มีน้ำหนักเบา สินค้าให้ลูกค้า การจัดเรียงสินค้าให้ลูกค้าเป็นระเบียบ แยกประเภทสินค้าให้ง่ายต่อการตรวจสอบ และจะต้องไม่นำสินค้าที่มีน้ำหนักมากทับสินค้าที่มีน้ำหนักเบา